สนับสนุนโดย ผงซักฟอกเป่าซิลเวอร์นาโน ธนาคารกสิกรไทย เครื่องดื่มฉลาม สีโฟร์ซีซั่นจาก ที โอ เอ
สวัสดีครับ ทุกวันจันทร์ห้าทุ่มแบบนี้นะครับ เจอพวกเราทั้ง สี่ คนนะครับ เพราะนี่คือนะครับเวทีแห่งความหวังและเสียงเพลง รายการจันทร์พันดาว ดูรายการเราแล้วนะฮะร้องไห้ก็จะหยุดร้อง
ครับ
นะฮะจะมีกำลังใจสู้ต่อไปได้นะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลามครับ วันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเรานั้น จะชนะหรือแพ้ก็ตามนะครับ เครื่องดื่มฉลามมอบให้ก่อนเลยท่านละ ห้าพันบาท และรายการของเรานั้นยังสนับสนุนเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท วันนี้วันนี้แขกรับเชิญเราเป็นนักข่าวเจอเขาเลยดีกว่านะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจอย กันประพัฒน์เขตพงษ์และคุณกล้าชัยอนันต์ปัญชูครับ เป็นไงครับพี่จอยครับตอนนี้มีผลงานมีอะไรให้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามบ้างครับ
ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่จอยรับผิดชอบโดยตรงเลยนะคะเพิ่งจะได้รับมอบหมายมาใหม่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับจราจรค่ะ
ครับ
จอยจราจร
นี่
อ่า ก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะนำความรู้มาฝากกัน
ครับ มาหนุ่มหล่อคนต่อไปเลยครับตอนนั้นมีอะไรให้คุณผู้ชมได้ติดตามบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนี้นะครับถ้าหากว่าตื่นเช้าหน่อยนะครับตีห้าครึ่งครับเพื่อนเกษตรเพื่อนคิดสำหรับคุณนะครับก็เจอกันทุกเช้า
นะ
แล้วก็มีห้องข่าวเจ็ดสี
ครับ
มีช่วงสารพันไทยแลนด์ช่วงนี้ต้องลงพื้นที่ไปลุยดูอาชีพเสี่ยง
อ่า
ไปปีนเช็ดกระจกสูงไปปีนป่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ขึ้นเองขึ้นด้วยเหรอครับ
ขึ้นเองด้วยครับ แล้วก็ขึ้นรถเครนลงน้ำดำดินไปหมด คือเลียนแบบพี่อนุวัฒน์เขา
โอ้ดีมาก ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มามา
วันนี้นะทั้งสองท่านนะครับก็มาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตของเราตลอดทั้งรายการเลยนะครั
ค่ะ
บ
อ่ะนี่เรามาพูดถึงนักสู้ชีวิตของเราบ้าง
ครับ
หลากหลายสาขาอาชีพหลากหลายรูปแบบหลากหลายชีวิต
อืม
ร้อยรถพันเรื่อง
อืม
ต้องรีบเขียนจดหมายกันเข้ามา
เพราะฉะนั้นสมัครกันเข้ามาเยอะๆครับคุณผู้ชมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับเรารอนักสู้ชีวิตอยู่ครับและนี่คือเรื่องราวของผู้เข้าแข่งขันท่านแรกครับเชิญครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้าดิฉันชื่อนางสุนารีนามสกุลเพียรชัยอายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นพี่สุมากรุงเทพมาทำงานขายแรงงานแต่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ตังค์ไปรักษาลูกที่เป็นบ้าที่จังหวัดขอนแก่นค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปดูบ้านที่อำเภอโพนจังหวัดขอนแก่นลูกชายพี่สองคนที่เสียสติเป็นบ้านี่ลูกชายพี่ค่ะนายอนุรักษ์เพียรชัยที่สติไม่ดีเขาเป็นบ้าค่ะเป็นไปทาสีทาสีที่กรุงเทพไปพ่นสีมากลิ่นมันเข้าจมูกแล้วก็เป็นทำให้เนี่ยปวดหัว เป็นเป็นปวดหัวตลอดก็ไปหาหมอไปรักษาก็ไม่หายหมอเขาบอกว่ามันเป็นเป็นไอเป็นกาวเป็นอะไรที่ติดในในสมองอ่ะอาการเวลาเขาขึ้นเขาจะเป็นคนโมโหร้ายเขาก็จะทุบบ้านตู้เตอร์ทุบหมดเลยค่ะโอ่งเขาก็ทุบบ้านข้างสังกะสีก็พังออกหมดก็สงสารค่ะน้องสงสารมากแต่คนที่เป็นแม่ก็สู้ชีวิตที่สู้ชีวิตอ่าทำทุกอย่างพี่ลำบากเดี๋ยวพี่จะพาไปดูลูกชายคนโตของพี่ที่ชอบถือมีดมาตามทุ่งนาเขาโดนตีที่แก่งคอยมาแล้วก็พี่ก็ไป โดนตีหัว เขาก็นึกว่าตายเขาก็ไปโยนทิ้งพี่ก็ไปตามเขาไปตามหาตามหมดเงินตั้งเยอะก็ไม่เจอพี่ก็กลับมาบ้านอยู่ๆเขาก็กลับมาเองทุกวันนี้ลูกก็ไม่ได้ทำงานเลยค่ะไม่ได้ทำไอคนนี้ก็รอกินแต่กับพี่ไอคนคนโตก็เหมือนกันทำทำงานน่ะบางทีไปนวดอ่ะบางทีไปดูดวงทำนาทำนาเป็นแบบผู้ชายรับจ้างทุกอย่างเพื่อจะได้เงินนำมาเลี้ยงลูกเอาใจช่วยพี่สุด้วยนะคะจะร้องเพลงให้ฟังเต็มที่เลยค่ะ
ขอต้อนรับคุณสุนารีเพียรชัยหรือพี่สุหมายเลข ยี่สิบห้า ครับ
สวัสดีค่ะน้องซีสวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่สุครับเอ่อพี่สุทำงานคนเดียวเลย
จะทำงานคนเดียวมาสิบแปดปีแล้วค่ะ
สิบแปดปีสามีพี่สุไปไหนครับ
ค่ะ ก็เลิกกันเลิกกันตั้งแต่ลูกชายคนโตอยู่ป หกอะค่ะ
คือตอนนี้ก็ดูแลลูกทั้งสองคน
ดู ดูแลลูกสองคนอะ
อาการลูกสองคนที่มีอาการทางประสาทนี่เกิดจากอะไรครับพี่สุครับ
ทีแรกเขาไปทำงานที่แก่งคอยค่ะก็ไปโดนตีหัว
เป็น
ตีตีชิงทรัพย์ตีชิงเงินนั่นแหละ
ครับ
ปีหนึ่งเขาก็มาอ่ะผมยาวเล็บก็ยาวอ่ะเป็นบ้ามาเลยอ่ะเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวชน่ะเอาไปเขาก็ไปฉีดยาเขาไปก็ได้แค่สิบวันแค่นั้นแหละเขาก็ให้กินยากินยาที่แบบนอนหลับอ่ะกินยาพวกประสาทบางทีมันเดินแข็งนะเดินตัวแข็งเลย <laughs> ไอ้ตัวโตเนี่ยเดินแข็งลิ้นแข็ง
เขาเคยทำร้ายร่างกายพี่สุด้วย
ก็เคยเตะมาทีนึง
เขาไม่รู้ตัวใช่ไหมฮะ
เตะ ไม่รู้ค่ะ
ขณะที่เขาทำร้ายพี่สุพี่สุทำยังไงครับ
พี่พี่ก็เดินหนีพี่ก็รีบเข้าไปในบ้านไม่ใช่แต่ไอ้คนโตไอ้คนเล็กก็อีกเลย
แล้ว อาการเขาเป็นยังไงบ้างครับ
มันก็เบอร์เบอร์บางครั้งมันก็เหมือนว่ามีมีคนมาจะทำร้ายเขาบางทีเขาก็ทุบบ้านทุบโอ่งพังพังบ้านพี่ที่มุงด้วยสังกะสีข้างๆเลยออกไปทั้งแถบเลย
เขารู้บ้างไม่รู้บ้างด้วยว่าแม่ว่าคนไหนแม่คนไหนพี่คนไหนน้องเขา
เขาก็แบบ รู้บางเป็นบางครั้งอะน้องรู้เป็นบางครั้งบางครั้งเขาก็รู้ แต่บางครั้งเขาไม่รู้เขาก็เดินไปทั้งคืนหมาก็เห่าทั้งคืนวันไหนยิ่งวันพระยิ่งเห่าหมาเห่าเดินไปนู่นฝนตกก็ช่างมันก็เดินอยู่นั่นแหละ บางทีสร้างความรำคาญให้บ้านช่องเขาพี่ก็อยากเอาไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช
พี่สุเลยตัดสินใจเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อ่าก็มากรุงเทพก็มารับจ้างค่ะคืองานอะไรก็เอาหมดบางทีพี่ไปนอนที่หมอชิดอ่ะ
ครับ
นอนหมอชิดแบบตีห้าพี่ก็ลุกเขาบอกลุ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 ก
อืม
<laughs> คนเขาก็นอนเยอะเหมือนกันนะแบบแบบถ้าจะไปเช่าบ้านก็แบบกลัวไม่มีเงินส่งไปให้พี่สาวพี่ก็อดอดอดเงินอ่ะไว้เพื่อส่งให้ลูกให้พี่สาวก็ดูแล
อืม
แต่มันก็ก็ได้ทำได้แค่เนี้ย
วันนี้จะต้องคอยทุกข์ทรมานเดินเล่ร่อนไปในกรุงเทพ
ค่ะ
เพื่อหาเงินส่งไปดูแลให้สองคนนี้พี่เอากำลังใจจากไหน
บางครั้งก็มานั่งสมาธิมันก็ปลงไป
อืม
ปลงปลงเอา
ครับ
ค่ะปลงทำจิตใจให้ว่างเอาก็รู้แต่ไม่รู้จะทำไงก็ก็ได้แต่ไปใส่บาตรได้แต่ทำบุญแค่เนี้ย
คือนั่นคือสิ่งที่ที่ที่จะทำได้จริงๆ
ใช่ใช่ที่ยึดเหนี่ยวในในในหัวใจพี่ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้พี่สุได้นะครับด้วยการพิมพ์หมายเลขยี่สิบห้านะครับแล้วส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่ เจ็ด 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 แปด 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 นะครับเอาละครับพี่สุครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
ก็ละครชีวิตค่ะของพี่ศิริพรอำไพพงศ์ค่ะ
อืมเอาละครับเป็นกำลังใจให้นะครับพี่สุครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มาพบพาคนไม่รู้จักจากคนที่รักจำลามาหางานทำ อาบเหงื่อตั้งน้ำคล้ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ ตาม เหนื่อยยากเท่าไร ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำทำมาหาได้ ไหม ยอม หมดแรงอ่อนล้า นี่ละนะ คนจนสู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงหลอก ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอมันท้อมันตรมเพียงใดทำใจ ปวดร้าว กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า คอย ขอบคุณค่ะ กลับแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอก ลาแล้วละครบทชีวิตเศร้า ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรา ยังมีพ่อแม่ เฝ้า รอ ขอบคุณค่ะ
ครับ ไม่เป็นไรพี่ อย่างน้อยๆวันนี้ก็ ก็
พี่ก็ทำหน้าที่ได้แค่นี้
ดีนะดีดีมากเลยครับ
อืมดีแล้วพี่
ขอบคุณค่ะ
ดีครับยอดครับ
ดีแล้วล่ะ ดีแล้วดีแล้ว อ่ะทีนี้เรามาคอมเมนต์เรื่องเพลงกันดีกว่านะครับพี่ไฮครับเชิญครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ไฮ
สวัสดีค่ะพี่สุ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีแล้วค่ะที่มารายการเรา
<laughs> ขอบคุณค่ะพี่
ได้ปลดปล่อยนะพี่นะ อยากร้องร้องออกมาเถอะค่ะ
ค่ะ
เพราะพี่เก็บอะไรไว้เยอะเหลือเกิน
มันเจ็บไม่ไหวค่ะมันมันมันมาตั้งนานแล้วค่ะ
เข้าใจค่ะ ที่พี่ร้องไห้ออกมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
คือชีวิตพี่เท่าที่พี่เล่ามาสิบกว่าปีเนี่ยพี่ไม่มีความสุขเลย เวลาเล่าแบบพี่ก็พยายามหัวเราะกลบเกลื่อน
ค่ะ
มันดูแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตอ๋อปลงได้แล้วอะไรได้แล้ว
ค่ะ
แต่พอถึงจุดหนึ่งพี่เห็นไหมกำลังใจทุกคนมอบให้พี่กันเต็มๆเลย
ค่ะขอบคุณค่ะทุกๆท่านขอบคุณค่ะ
อย่างน้อยๆวันนี้พี่มารายการของเราเนี่ยพี่ก็ได้รับกำลังใจจากร้อยเสียงในห้องส่งในวันนี้ และพวกเราทุกคนและหนูสามคนเนี่ยส่งกำลังใจให้พี่เต็มๆเลย ขอให้พี่มีกำลังใจกำลังกายที่แข็งแกร่งสู้กับมันให้ชนะค่ะพี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญครับพี่ยงครับ
สุดยอด สุดยอดที่สุดในเรื่องของความเป็นแม่ของคุณสุวันนี้
ค่ะ ค่ะพี่
แล้วก็สุดยอดที่สุดในการร้องเพลงวันนี้ ฟังแล้วรู้สึกมันมีความสุขมันประทับใจ คุณสุร้องเพลงออกจากความรู้สึกจากใจจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งระบายออกอย่างเต็มที่มีลูกเอื้อนลูกคออะไรที่มันมีอยู่ทั้งหมดในตัวของคุณสุเองคุณสุระบายออกมาอย่าง ไม่ไม่เก็บเอาไว้เลย รู้สึกฟังแล้วมันมันจริงใจฟังแล้วรู้สึกว่ามันมันใช่ขอเป็นกำลังใจให้ครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับพี่ยงครับ
ขอบคุณค่ะพี่ยิ่งยง
เชิญครับพี่เอกครับ
ตอนแรกที่ที่ฟังตอนขึ้นมาร้องวรรคแรก สองวรรคแรกเนี่ยผมผมยังเฉยๆนะมันยังมีความรู้สึกว่าก็เหมือนคนอื่นๆที่ร้องเพลงทั่วไปแต่พอร้องร้องร้องไปแล้วเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าคีย์ที่ร้องเนี่ยแล้วกับกับกับโทนเสียงที่ให้มาณตอนแรกเนี่ยพี่ยงพี่ไฮ
อืม
เราคิดว่าต้องไปไม่ถึง
อืมอืมอืม
ไม่รอดใช่ไหม
คือมันขึ้นไม่ถึงมันดันไม่ถึงแต่กลับร้องได้แบบสบายสบายคือเราฟังแล้วเราแบบเซอร์ไพรส์คือโอ้ร้องร้องได้ ได้ดีและเป็นเอกลักษณ์
อืม
ร้องเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครทั้งหมดเหมือนคุณสุเอง
อืม
ขอบคุณค่ะ
คืออย่างนี้เอาอย่างนี้นะอันนี้ผมพูดจากใจผมนะ
จ้า
ถ้าสมมติเราลงมากรุงเทพแล้วไม่มีที่จะนอนไปนอนที่บ้านผม
ขอบคุณค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีโอกาสที่จะกลับไปบ้านไปสร้างอะไรที่มันเป็นหลักเป็นฐานได้แล้วก็อยู่ใกล้ๆลูกอยู่ใกล้ๆครอบครัว ทำอะไรที่มันอยู่ใกล้ๆตรงนั้นที่มันถึงมือถึงหูถึงตาที่บ้านเนี่ยก็บอกผมเราพอที่จะหยิบยื่นอะไรช่วยเหลือกันได้ก็จะช่วยกันผมว่าเป็นภาระที่ที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับคนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวแล้วครอบครัวก็ ต้องบอกว่า มันไม่สมบูรณ์เอาเลยแต่ผมเชื่อนะครับว่าสักวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์เนี่ยมันคงไม่มืดอยู่นานหรอก มันหมุนเวลาเมื่อครบรอบมันมามันต้องมีหกโมงเช้าสักวันหนึ่งสำหรับคุณสุครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอกครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ก้าครับเป็นยังไงบ้างครับได้ฟังเรื่องราวของพี่สุแล้ว
ยอมรับนับถือในความเป็นแม่ของพี่สุจริงๆ คืออยู่กรุงเทพเองก็ดิ้นรนลำบาก กลับไปบ้านเองก็อยู่ด้วยความหวาดระแวง คือมองเห็นพี่แล้วอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าพี่เองเป็นความหวังของใครหลายๆคนที่ เอ้ย อยู่ใกล้ๆบางคนก็อาจจะท้อเนาะ
ค่ะ
บางทีเราเคยมีความรู้สึกนี้ แต่ว่าพอเจอเรื่องของพี่สุ โอ้โห ไหนจะเรื่องของที่อยู่อาศัย ไหนจะเรื่องของอาหารการกิน ชีวิตในแต่ละวันต้องทำยังไงบ้าง เราขอเป็นกำลังใจให้กับพี่สุนะครับ คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตจริง
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ก้า
ๆสู้ๆนะครับ
พี่จอยครับ
ก็ขอชื่นชมนะคะสำหรับการที่พี่สุไม่เคยคิดที่จะโทษตัวเอง ไม่ว่าจะโทษโชคชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่ยังคงตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำงานเพื่อที่จะดูแลตัวเองดูแลลูกต่อไป ชื่นชมหัวใจที่เข้มแข็งจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าพี่สุคะเวลาพี่สุยิ้มอะค่ะพี่สุสวยมากๆเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่จอยครับ
ไม่อยากเชื่อหัวสังคม
คุณผู้ชมครับไม่ว่าฝนจะตกฟ้าจะร้อง อุปสรรคจะมากมายแค่ไหนผู้หญิงคนนี้ ไม่เคยหยุดรักลูก แม้แต่วินาทีเดียว แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปสักแค่ไหน ความเป็นแม่ก็ไม่เคยหมดอายุเลยผมเป็นกำลังใจให้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมได้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
แม่ไม่ไหวแล้วตอนนี้คือแม่ทำงานแค่เย็บผ้า ไปช่วยพ่อทำงานก่อนถ้ามีโอกาสค่อยกลับมาเรียนใหม่